ขอแสดงความยินดีกับบ้านหลังใหม่ของคุณขนุนแล้วก็คุณไอซ์ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณมุก ที่ขายบ้านหลังนี้ให้กับผม
ยินดีมากๆเลยค่ะ ถ้าคุณขนุนจะโอนบ้านเมื่อไหร่เนี่ยบอกมุกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเตรียมเอกสารให้ค่ะ
พรุ่งนี้เลยครับ ผมพร้อมโอนบ้านพรุ่งนี้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
โอนเป็นชื่อ ไอซ์นะครับแฟนผมเอง
คุณขนุน คุณซื้อบ้านหลังนี้ให้ฉันจริงๆเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันดีใจมากเลยอะ
ถ้าที่รักของผมอยากได้อะไร ผมซื้อให้ได้ทุกอย่างเลยครับ
งั้นเดี๋ยวขอเชิญคุณขนุนไปดูเอกสารทางนี้หน่อยนะคะ
ได้ครับ
ฮัลโหลค่ะที่รัก
ครับ
เย็นนี้ฉันติดประชุมด่วนอะ พอประชุมเสร็จแล้วเจ้านายก็ให้ทำงานที่ค้างให้เสร็จด้วยอะฉันคงต้องนอนที่ออฟฟิศนะ แต่ฉันสัญญาเลย ถ้าฉันทำงานเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย ฉันจะรีบกลับไปหานะ
ครับ
ค่ะ
ที่รักครับ คุยกับใครเหรอครับ
เจ้านายอะค่ะ คือเจ้านายโทรมาทวงงานฉันอะทั้งๆที่วันนี้เป็นวันหยุดแท้ๆ แต่เขาบอกว่าถ้าฉันไม่ทำเนี่ย เขาก็ อาจจะไล่ออกได้อะค่ะ
งั้นคุณก็ลาออกเลยครับ ผมมีทั้งคอนโด บ้าน แล้วก็รถ คุณไม่ต้องทำงานหาเงินให้ลำบากหรอกครับ ผมดูแลคุณได้เต็มที่เลยครับ
คุณพูดจริงเหรอคะ ฉันไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ
ใช่ครับคุณก็แค่ทำตัวสบายๆ ให้สมกับเป็นคุณนายก็พอแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆ
คุณไอซ์นี่เป็นผู้หญิงที่โชคดีมากเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวมุกพาชมบ้านค่ะ
ครับ
ทางนี้เลยค่ะ
ห้องนี้นี่สวยจังเลยนะคะ
ใช่ครับ ห้องนี้สวยมากเลย ว่าแต่ รถเข็นเด็กของใครล่ะครับ
อ๋อ เป็นของอาตินะคะอาติเป็นคนดูแลบ้านหลังนี้ให้กับคุณไอซ์แล้วก็คุณขนุนนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าอาติเนี่ยเป็นคนที่ดูแลบ้านได้เรียบร้อยมากเลยค่ะ
โห ผมว่า เขาต้องเป็นคนที่เก่งมากแน่ๆเลยครับ ดูแลบ้านได้สะอาดขนาดนี้ แถมยังเลี้ยงลูกไปด้วย ใครได้เป็นสามีเนี่ย ผมว่าต้องโชคดีมากๆแน่เลยครับ
ค่ะ แต่ว่ามุกยังไม่เคยเห็นภรรยาของเขานะคะ เห็นอาติบอกว่าภรรยาของเขาทำงานหนักมากอาติก็เลยต้องดูแลลูกคนเดียวอะค่ะ เดี๋ยวยังไงเชิญคุณไอซ์กับคุณขนุนดูบ้านเต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวมุกไปเรียกอาติมาแนะนำตัวค่ะ
ขอบคุณครับ
อาติ
ไม่เป็นไรนะลูก
อาติ
ไม่เป็นไรนะลูก
คุณขนุนเนี่ยเขาทั้งหล่อทั้งใจดีมากเลยนะ เขาว่าจะซื้อบ้านหลังนี้ให้แฟนเขา โอ้คุณไอซ์นี่โชคดีมากเหมือนกันที่ได้แฟนแบบคุณขนุนเนี่ย
คุณมุก คุณไอซ์เขา
ฉันว่า อาติต้องให้บทเรียนผู้หญิงคนนั้นสักหน่อยแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันช่วยเอง
ผมรู้สึกโชคดีมากเลยนะครับ ที่เจอผู้หญิงดีๆแบบคุณเนี่ย ผมมีความสุขมากเลยนะครับ ที่ได้อยู่กับคุณ
ฉันก็โชคดีเหมือนกันนะคะ ที่ได้เจอผู้ชายดีๆแบบคุณ
เราจะอยู่กันที่นี่ มีลูก สร้างครอบครัวกันตรงนี้นะครับ ที่รักครับ คุณอยากได้ลูกชายหรือว่าลูกสาวครับ
เออ ฉันว่า เรื่องลูกเอาไว้ก่อนดีกว่านะคะ คือฉันอยากลองใช้ชีวิตแบบคนรวยดูก่อนเนี่ย ฉันอยากลองไปทำเล็บ ทำผม แล้วก็ทำสปา ฉันขอมีความสุขกับชีวิตก่อนนะ
ขอโทษที่รบกวนนะคะ
ครับคุณมุก ลูกใครเหรอครับ น่ารักจังเลยครับคุณมุก
ลูกอติคนที่จะมาดูแลบ้านหลังนี้ให้คุณขนุนนะคะ มุกแค่จะบอกว่าเอกสารทั้งหมดเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมุกจะแนะนำอติให้คุณขนุนกับคุณไอรู้จักค่ะ
ยินดีครับ
อติ มาแนะนำตัวกับเจ้านายใหม่เร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณเคยบอกฉันว่าคุณจะยกบ้านหลังนี้ให้ฉันไม่ใช่เหรอ
ก็ตอนนั้นผมไม่รู้ไง ว่าคุณมีลูกว่าคุณมีครอบครัวแล้วอ่ะ คุณมุกครับ ผมขอโอนชื่อบ้านเป็นชื่อผมนะครับ
งั้นฉันขอตัวไปแก้เอกสารให้คุณขนุนก่อนนะคะ
พี่อติพี่อติเดี๋ยวก่อนพี่อติฟังฉันก่อนนะที่ฉันต้องทำลงไปเนี่ย เพราะเราสามคนแม่ลูกเนี่ยจะได้อยู่บ้านหลังใหญ่ๆไงที่ฉันทำไปเนี่ยเราจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขพ่อแม่ลูกไงพี่อติ
ไอซ์ ที่พี่แต่งงานกับไอซ์ ก็เพราะว่าพี่คิดว่า ไอซ์จะเป็นภรรยาที่ดี เป็นแม่ของลูกที่ดี แต่เปล่าเลย ไอซ์สนใจแต่เงิน ถ้าไอซ์อยากเจอลูก ไอซ์สามารถเจอลูกได้ พี่จะไม่กีดกัน เพราะไม่ว่ายังไง ไอซ์ ก็คือแม่ของมิลิน แต่ พี่จะไม่ใช้ชีวิตร่วมกับไอซ์ ในฐานะสามีภรรยาอีกต่อไป
พี่อติพี่อติ พี่อติ